สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราประหยัดน้ำมันน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ Toyota Camry 2.5 เกียร์ออโต้ไฮบริดปี 2013 ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ มี memory 2 จุดนะคะ ลายไม้รอบคัน central lock นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ปุ่มสตาร์ทนะคะพวงมาลัย multifunction Airbag ABS Cruise Control นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ มีเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นด้วยนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 9,000 บาทค่ะ มีแอร์ต่อหลังต่างหากนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ 18,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีม่านไฟฟ้าหลังต่างหากนะคะ รถน่าใช้มากๆเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ผ่อนได้ยาวสูงสุด 84 เดือนนะคะ เดือนละ 8,000 กว่าบาทนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ Toyota Camry Hybrid เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ